ตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงวัดป่าพุทธมงคลของหลวงปู่หนูอินทร์กิตติสาโรนะครับ วันที่ 8 ตุลา 2567 พิธีพุทธาภิเษกเหรียญรุ่นปลดหนี้นะครับ วันนี้พามา พิธีพุทธาภิเษกที่วัดป่า พุทธมงคลของหลวงปู่หนูอินทร์นะครับ ด้านในจะเป็นพิธีพุทธาภิเษกเหรียญรุ่นปลดหนี้นะครับ วัดป่าพุทธมงคล วันนี้เดินทางมาร่วมงานพิธีพุทธาภิเษกนะครับ
อยากมาใช่ไหมไปซื้อบ่
บรรยากาศวัดป่าพุทธมงคลของหลวงปู่หนูอินทร์ พิธีพุทธาภิเษกเหรียญรุ่นปลดหนี้นะครับ พิธีจะเริ่มตอนเที่ยงนะครับ ตอนนี้ก็ 11:30 อีกครึ่งชั่วโมงก็จะถึง เวลา ฤกษ์งามยามดีนะครับ พามายัง ปารมพิธี วัดป่าพุทธมงคลของ หลวงปู่หนูอินทร์กิตติสาโรนะครับ สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแห่งที่หนึ่ง วัดพัฒนาตัวอย่างดีเด่น ปี 2540 นะครับ วันนี้มีพญาไก่ มารอบ ก่อนนี้ไม่มีนะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่วัดป่าพุทธมงคลของหลวงปู่หนูอินทร์กิตติสาโรนะครับ มีพิธีพุทธาภิเษกเหรียญรุ่นปลดหนี้นะครับ บรรยากาศโดยรวมของ ผู้ที่มาร่วมงาน อันนี้ก็คือศาลาด้านนอกนะครับ 8 ตุลา 2567 นะครับ วัดป่าพุทธมงคล จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้เดินทางมาร่วมงานพุทธาภิเษกของหลวงปู่หนูอินทร์กิตติสาโรนะครับ วัดป่าพุทธมงคลจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ พิธีการเริ่มเที่ยงนะครับ วันนี้ก็ เดินทางมาอีกวันหนึ่ง วันนี้พุทธาภิเษกเหรียญรุ่นปลดหนี้นะครับของหลวงปู่หนูอินทร์กิตติสาโร
ก็ได้เหรียญเดียวก็พอแปด
มีพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงด้วยนะครับ พระอาจารย์เด่นดวงจากวัดสามัคคีน้อย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ